เอาสิเอาได้ได้ก็ได้ มันจะเอาท่าตั้งท่านอนก็ได้พี่หันมาพาพี่ก่อน
อืม
มื้อนี้นะ เป็นวันดี เพราะว่าเราได้ต้นจำป่ามาจากบ้านดอนกระเลน
อืม
ส่วนลุงฤทธิ์เนี่ยมาปลูกปลูกได้สามต้น แล้วก็สวดมนต์สะเดาะเคราะห์ให้เพราะว่าวันเกิดเพิ่นได้วันวันที่เจ็ดนี่
มา
ก็เลยมาสวดสะเดาะเคราะห์ให้สองคืนนี้
เอากินพออิ่มไหมล่ะ
อืม
ไป
สวดเสร็จแล้วก็บัดนี้ก็หิวเข้าแล้วก็โทรบอกลุงซ้อน กับยายซ้อน นี่นี่
อืม
ป่าเพิ่นก็ปิ้งไว้รอ อันนี้เขาก็เอาปลาทูเค็มมาเมือดกัน
ตัวเดียวนั่นแหละ
อันนี้ก็
ของทะเลของน้ำจืด
ปลาเมื่อวานนะทะเลกับน้ำจืด
อืม
อันนี้ก็อันน้ำจืดกับเค็มเพราะว่าใส่เกลือ
อืม เออ
อันนี้ก็ป่นปลาทู
อ่า
อันนี้ก็ แจ่วให้ยายตำให้กูมึงเมื่อวานนี้
แล้ว
เอ้ยตำหน่อยวะได้คุยมื้อนี้ให้ตำใหม่
เอาจะ
นี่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 
เอาจะเครื่องถ้วย
อันนี้นั่น อันบรรณคำนี่ดอกร้านอันก๋วยเตี๋ยวบรรณคำนี่เขาเห็ดเต้าหู้โค
ลำดวน
อืมเออเครื่องด่วน
ลำดวนนี่
ลำดวน
แต่ว่ายายบอกว่าวันโอ้ได้ปลาตองมาพอเอา
อืม
คั่วให้ อันนี้บฤษีบ่กินดิบเพิ่นว่าแต่ลุงฤทธิ์อันนี้ในปลา
อืม เออ
เอาเบิดอืม
ตองอันนี้นั้นแบบดิบ
บดี ดิบ
อ่ากินได้เบิดคุอย่าง
เออเหนียวตึ้งๆ
อันนี้ก้อยดิบ
อันนี้ก้อยเนื้อ
อันนี้ ก้อยซีน
เออคั่วแล้วอันนี้ แต่ว่ามัดนี่นะบ่แซ่บมันแซ่บย้อน
อันนี้
นี่ ต่อเข้าไปแล้วเป๊กหนึ่งแต่คนกิ้งลูกวาบ
เมื่อแล้วจี
เบิ่ง
เออ
เมื่อแล้วพี่เลยโอ
แล้วก็มีขนาดส้องครับนี่
เบิ่งดูเหือออก
ลุงฤทธิ์เอามาเนี่ยเฮือหัวล้านแตกละบัดนี้พูดได้ก็ได้
เหือเต็มหัวล้านเลยเบิ่งว่าเป๊กเดียว
แล้วก็ยังบ่พอครับ
อืม
อันนี่นี่แก้วเป๊กนี่นี่แก้วเป๊กเพิ่นบอกว่าให้กินเป็นย
เดี๋ยวเป็ก
เป็นยา
าบ่ให้กิน
เออไปกินหลาย
เบิ่งดูเหือลุงซอนนี่ผู้เหือผม
เฮือหัวล้านเริ่มมาบเลยจะเดาะเคาะให้แล้วเมื่อกี้นี้เอา
ออกหลายรุดๆเลยเหือนะ
ผมได้เอาแล้ว วันนี้ซื้ออาหารมาฝากยายเนี่ยอยู่ในถุงก็มีแกงส้มมีหยังอยู่
เอาไว้กินได้ยายเด้อเด้อ
เอาไว้ให้กินมื้ออื่น
เอากินกิน
อืม
ลุงซอนบอกว่านี่เบิ่งดูสองตายายนะ
อืม
ลุงซอนบอกว่ายายบอกว่าให้ออกมากินข้าวน้ำดุดุแหน่มีหมูกินมันแซ่บอาหารนะบ่อึดดอก
เอ้ยยายเสือนอนเลยแล้วซ้ำนี่
คู่ คู่พระคู่นางเลยเว้ยนี่
ครับ ผู้พระผู้นางผู้ซ้ายมือเนี่ยเป็นนางเอกหมอลำ
อ่า เออ
อันผู้ขวามือเป็นเด็กชลประทาน
เขาบอกว่า นอนรับแล้วบาด
<laughs>
หนุ่มชนประทานมารักกับสาวหมอรำ
สาวหมอลำเรื่อง
พ่อแม่งามคำมาอยู่นำกันจนอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วเอ่ยหอมแก้มดูหอมแก้มดูกอดคอกอดคอ
จังหน่อยแล้ว
ตาตาหอมแก้มหอมแก้มเอ้ย
อ่า
I love you
จังหน่อย
สวีทสวีทสวีท
หอมแหน่หอมแหน่สวีทแหน่
คำมด
สวีทขนาด
คำมดนี่แหละจริงค่ะ
โอ้ยเป็กเดียว
อ่า
เอาครับผม
เอาได้ได้
ลุงฤทธิ์ไปได้ไหนกินข้าวแซ่บบ่
โอ้โหสุดยอดเลย
นี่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 ลุงลุง
เป๊กเดียวบ่รู้เหือเต็มหัวล้านเลยผม
เอากินให้กินให้กินให้
วันนะอันดองยังไหนครับมันคือจะมามี
เหือออกแล้ว
อันนี้น้ำผึ้งน้ำ
อิทธิฤทธิ์
โอ้ย
ผึ้งหนึ่งขวด
อืม อืม
เหล้าขาวสามขวด
อืม
กัญชาครึ่งกำ
โอ
กำหนึ่งไป้กำมือหนึ่ง
ดองไว้จักเดือนแล้ว
โอ้เดือนนึงแล้วครับ
โอ้เอาพี่น้องถ้าไผ่สิมาท่องเที่ยวกับผมท้าวไซย คําเลาะแบบท่องเที่ยววัฒนธรรม
เออ
สิพาไปเบิ่งการเลี้ยงงัวของลุงซ้อนมือหลังให้ แล้วก็หลังจากนั้นก็สิพามากินข้าวกับยายนี่แหละ เป็นแบบไทยบ้านได้บ่ให้กินแบบเจ้าแบบนายได้กินแบบ
เออบ่แม่นเจ้านายได
ไทยมานี่นะท่านอัน
เพราะว่าเจ้านายน่ะบ่รับได
เว่า เจ้านายแหละบ่รับเพราะว่า
ไล่เมื่อรถ
บ่มักเจ้านาย แต่ถ้ามาเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องแหละมาโลดมีแต่ได้กินน้ำกัน
เออ ก็ก็ธรรมดา
ผู้ใดสิได้กินปิ้งปลา ปลาท
พากันตัวเดียูว
ป่นปลาทูแจ่วแจ่วหัวโปโป
กินแม่เข้าก็ได้
นี่นี่นี่ปลาตองก้อยเนื้อคั่วโอ้ย
เอา สุกก็ได้นะ
ใส่ใส่ลายลายเสือนะเบื้องลายเสือดูอันน่ะลายเสือเด้ออันนี้นะโอ้ย
นี่เลย
ตาซ่อนน่ะปลาน้ำจืด
อุ่นข้าวเย็นไหน
เอาแซ่บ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 เอากินจะก่อน
มา อาจารย์ก็เรียกปลาทะเลมา